Bonjour tout le monde สวัสดีค่ะ สำหรับชาวโคกทโลกออนไลน์ เรากลับมาพบกันในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่สากล 2567 หรือคริสตศักราช 2024 และนี่คือโคกทโลกออนไลน์ฉบับอีวา เหงียนบิน อดีตเอกอัครราชทูตประจำกรุงพนมเปญ ปัจจุบันเธอเป็นประธานสถาบันฝรั่งเศส ด้านการดำเนินงานทางวัฒนธรรมของฝรั่งเศสในต่างประเทศ ในครม.ของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครอง เอาละมวลหมู่เพื่อนๆก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าดิฉันชอบวัฒนธรรมป๊อปนะคะ แล้วก็เคยเสนอเกี่ยวกับแนว pop art มาบ้างแล้ว ในความเป็นเฉดสีของ pop art เนี่ยมันกระตุ้นเตือนให้ดิฉันมีต่อมที่จะต้องทำผลิตคลิปแนวนี้ออกมาไม่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ politics การเมืองหรือว่าต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวข้องกับกัมพูชาหรือไม่ก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จึงมีภาพของแอนดี้วอร์ฮอลเจ้าพ่อแห่งวงการ pop art ในทศวรรษที่ 1960 มาโปรยเป็นหัวคลิปให้คุณเห็นไว้เป็นภาพดังกล่าว คือตอนที่ดิฉันเห็นใน Instagram ของ eva_binh หรือ eva_binh เนี่ยดิฉันมักจะนึกถึงแอนดี้วอร์ฮอลอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะภาพของอีวา เหงียนบิน อดีตเอกอัครราชทูตประจำกรุงพนมเปญซึ่งมาเดินอยู่ที่ถนนเพลินจิต แล้วก็ได้ถ่ายภาพนั้นอัพขึ้น Instagram จริงๆแล้วดิฉันติดตามอีวา เหงียนบินในฐานะที่เธอเป็นเอกอัครราชทูตในกรุงพนมเปญระหว่างปีพ.ศ. 2560 นะคะ แล้วก็ต่อมาในช่วงที่เธอ take action ราว 3 ปีนั้น โดยเฉพาะบทบาทของเธอที่เกี่ยวข้องกับนายกึมสุขา ซึ่งเป็นอดีตผู้นำพรรคฝ่ายค้านพรรคสงเคราะห์ชาติซึ่งถูกจองจำอยู่ในเรือนจำและอยู่ในบ้านพัก เอกอัครราชทูตอีวา เหงียนบินก็ไปเข้าพบนายกึมสุขาบ่อยครั้ง ซึ่งแน่นอนมันมีไม่กี่ประเทศอะค่ะที่ take action แบบนั้น หนึ่งในนั้นก็มีสหรัฐแล้วก็มีเอกอัครราชทูตของสหภาพยุโรป แล้วก็ ของฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามักจะเป็นการสร้าง ความไม่พึงพอใจหรือว่าความไม่พอใจต่อสมเด็จฮุนเซนขณะนั้นอย่างมาก แต่สำหรับกรณีของอีวางเหยียนบินเนี่ยมันมีที่มานะคะ เพราะว่า เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนายกึมสุขานี่ก็เป็นตัวแทน ทางการเมืองในแบบชาวกัมพูชาใต้อีกละครั้งนะคะที่ดิฉันต้องย้ำ ว่าทำไมถึงต้องคุยเรื่องเกี่ยวกับกัมพูชาใต้ ถ้าคุณไปดูเรื่องคลิปเฉพาะของกึมสุขาซึ่งดิฉันเคยเล่าไว้เนี่ยก็คือกึมสุขาเนี่ยเข้าสังกัดพรรคของนายซุนซานะคะตอนนั้นเป็นพรรค BLDP ครั้งในการเลือกตั้งครั้งแรกในปี 1993 และนั่นก็คือเหตุผลว่านายซันซาเนี่ยก็เป็นลูกหลานของชาวกัมพูเชียกรอมเช่นกัน การที่นายกึมสุขาสืบทอดทางการเมืองแบบนายซันซานมาถึงณบัดนาวเนี่ย ก็ มีส่วนที่ทำให้ชาวกัมพูชาใต้เนี่ยมีความรำลึกถึงว่านี่คือตัวแทนที่มีจริตในแบบชนชาติกัมพูเชียกรอม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับท่านทูตอีวางเหงียนบินล่ะคะ ก็เพราะว่าท่านทูตอีวางเหงียนบินเนี่ยคุณพ่อของเธอเกิดในเขตกัมพูเชียกรอม หรือคอกซินจีนคอกซินไชน่าชื่อแคว้นหนึ่งทางตอนล่างสมัยอินโดจีนนั่นเอง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตอนที่มีการแต่งตั้งให้ อีวางเหงียนบิน เป็นเอกอัครราชทูตประจำกรุงพนมเปญนั้น เธอจึงถูกต่อต้านโดย สหพันธ์ กัมพูเชียกรอม แห่งโพ้นทะเล ซึ่งมีสำนักงานอยู่ในฝรั่งเศส ต่อต้านอย่างหนักเลยนะคะ ถึงขนาดว่าส่งจดหมายอย่างเป็นทางการร่ายยาวถึงความเจ็บปวดของชาวกัมพูเชียกรอมณครั้งหนึ่งที่ถูกกระทำโดยรัฐบาลฝรั่งเศสอินโดจีน และรัฐบาลกลางฝรั่งเศสที่ปารีส นั่นคือการตัดเฉือนแผ่นดินส่วนนี้ให้เวียดนามปกครอง มาจนบัดนี้ทางการฝรั่งเศสเองกลับส่ง คนที่มีเชื้อสาย ทางกัมพูเชียกรอมเข้ามาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลในกัมพูชากลาง จริงๆแล้วความขุ่นเคืองอันมีต่ออีวางเหยียนบินเกี่ยวกับพื้นเพของเธอในกัมพูเชียกรอมนั้นไม่ได้เป็นสาเหตุหลักนะคะต่อการที่ทางรัฐบาลฝรั่งเศสแต่งตั้งให้เธอมาเป็น เอกอัครราชทูตที่กรุงพนมเปญ แต่ประเด็นก็คือ อีวางเหยียนบินเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศที่ปารีส แล้วในปีคศ 2014 เนี่ยเธอได้ติดตามสามีของเธอซึ่งได้รับตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกรุงฮานอย จริงๆแล้วในฐานะการงานนั้น จริงๆอีวางเหยียนบินมีโอกาสที่เธอจะได้รับตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำกรุงฮานอยอยู่แล้วนะคะ แต่เผอิญว่า เธอได้หลีกทางให้สามีของเธอรับตำแหน่งนี้อย่างโดดเด่นมากนะคะที่ฮานอยตอนนั้นเพราะว่าสามีของเธอก็คือเป็นเสี้ยวครึ่งหรือว่าเป็นลูกหลานเป็นรุ่นที่สอง ของลูกครึ่ง หรือเจ้าหน้าที่อินโดจีน สมัยอาณานิคมที่สมรสกับชาวท้องถิ่นคือมี ครอบครัวหรือทางปู่กับย่าเป็นเวียดนามนะคะแล้วทางสามีของเธอก็กลับมารับตำแหน่ง นี้ที่ฮานอยแล้วเขาก็มีความโดดเด่นด้านวัฒนธรรมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอีวาเหงียนบินก็มีความโดดเด่นในฐานะนักการทูตดาวรุ่งที่ควรจะได้ตำแหน่ง สำคัญอยู่ในเวียดนามและเผอิญว่าเธอเองก็มี บรรพบุรุษเป็นชาวเวียดนามทางตอนใต้ส่วนสามีของเธอมีบรรพบุรุษเป็นชาวเวียดนามทางตอนเหนือ อีวาเหงียนบินนั้นมีแรงจูงใจสองด้านขณะนั้นคือในฐานะภรรยาเอกอัครราชทูตเธอก็จะอาจจะต้องประจำอยู่ที่ทำเนียบทูตในกรุงฮานอยใช่ไหมคะแต่ความที่เธอมีความโดดเด่นแล้วเป็น นักการทูตดาวรุ่งของวงการของปารีสขณะนั้นในฐานะที่เธอเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศอยู่แล้วโดยการที่เธอมารับตำแหน่ง ด้านการศึกษาและวัฒนธรรม ที่กรุงโฮจิมินห์ซิตี้ทางตอนใต้อันเป็นสถานกงสุลฝรั่งเศสอีกแห่งหนึ่งและมีความสำคัญมาก ตัวอีวาเหยียนบินกลับโดดเด่นทางด้านการ ทำให้ชาวเวียดนามตื่นตัวที่จะศึกษาทางวัฒนธรรมฝรั่งเศสนะคะตื่นตัวมากเพราะว่าเธอได้เอาศิลปะ ด้านวัฒนธรรมร่วมสมัยและความเป็น pop art แล้วก็ทราบอยู่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคนเวียดนามมีความตื่นรู้จริงๆมีความตื่นรู้อารยธรรมต่างๆของตะวันตกอยู่แล้วโดยเฉพาะฝรั่งเศส ก็อีวาเหงียนบินก็ประสบความสำเร็จมากทั้งๆที่เธอกับสามีเนี่ยต้องแยกกันทำงานนะคะตัวเธอเองจะอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้ทางตอนใต้ส่วนสามีก็ทำงานที่กรุงฮานอยทางตอนเหนือแล้วสามีเนี่ยมีส่วนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เกิด วัฒนธรรมใหม่ในแวดวงการทูตนะคะคือเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าคนฝรั่งเศสมีพื้นฐานด้านวัฒนธรรมการกินดื่มอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเอกอัครราชทูตสามีของท่านอีวางเหงียนบินเนี่ยก็เป็น นักชิมและก็เป็นเชฟท้องถิ่นโดยเฉพาะอาหารของเวียดนามเนี่ยเขาจะเรียนรู้จากคุณย่าของเขาซึ่งเป็นชาวเวียดนาม ดั้งเดิมแล้วก็มาตั้งแต่สมัยอินโดจีนก็ทำให้เขาเนี่ย เข้าไปเกื้อหนุนให้เกิดกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวและอาหาร ของเวียดนามซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแวดวงนักการทูตตะวันตกตอนนั้น มันเหมือนกับเป็นเทรนด์เลยทีเดียวแล้วจำได้ไหมคะตอนที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐเนี่ยไปเยือนฮานอยจำไม่ได้ไหมคะมันจะมี การเซตขึ้นมาโดยให้มีฉากเสมือนว่าบารักโอบามาเนี่ยเข้าไปนั่งกินอาหารแบบกินเฝออยู่ในห้อง ร้านอาหารเล็กๆที่แออัดยัดทนานไปด้วยผู้คนแต่จริงๆแล้วถูกเซตมาทั้งหมดนะคะ แต่สำหรับท่านทูตสามีภรรยาทั้งอีวางเหยียนบินและสามีเนี่ยจริงๆแล้วเขาใช้ชีวิตในฮานอยด้วยการเดินย่ำอยู่ตามตลาดสดที่มีแต่วิถีผู้คนท้องถิ่นแล้วก็ซื้อดอกไม้บางทีก็นั่งกินอาหารตามสตรีทฟู้ดเหล่านั้น แล้วมันกลายเป็นภาพที่สร้างความชื่นชม จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จของปารีสอย่างมากเลยนะคะในการที่สร้างภาพลักษณ์แบบวัฒนธรรมอ่อนให้เกิดขึ้นและโน้มน้าวให้ คนรุ่นใหม่ของ เวียดนามเนี่ยมีความ รับเอาวัฒนธรรมฝรั่งเศสเข้าไปอย่างไม่รู้ตัว ความสำเร็จของอีวางเหยียนบินและสามีมันได้กลายเป็นคลื่นวัฒนธรรมที่มี Impact ต่อความรู้สึกหรือกระทบกระเทือนใจต่อชาวกัมพูเชียกรอมอย่างมากเลยเพราะว่า ทั้งอีวาเหงียนบินและสามีเนี่ยก็ต่างเป็นผลพวงหรือผลผลิต ของผลผลิตหรือสิ่งตกค้างในประวัติศาสตร์บาดแผล อันสะสมอยู่ในจิตใจของชาวกัมพูเชียกรอม เนื่องจากว่าทั้งสองเนี่ยก็ต่างเป็น ลูกหลานของชาวเวียดนามนะคะ คือคนหนึ่งก็เป็นลูกหลานชาวเวียดนามทางตอน เหนือนะคะก็คือทาง ฮานอยและอีกคนหนึ่งก็เป็นชาวลูกหลานของกัมพูเชียกรอม แล้วในส่วนเหล่านี้ก็กลายเป็นส่วนที่ทำให้ ทางชาวกัมพูเชียกรอมเนี่ยรู้สึกว่าการที่ฝรั่งเศสจะส่งอีวางเหงียนบินมาเป็นเอกอัครราชทูตที่กรุงพนมเปญเนี่ยเป็นการทำร้ายความรู้สึกชาวกัมพูเชียกรอมอย่างมาก นี่เป็นส่วนหนึ่งของการ take action ในชุมชนกัมพูเชียกรอมที่อยู่ในฝรั่งเศสอันมีต่อ อีวางเหงียนบินแล้วค่อนข้างจะมีผลอย่างมากนะคะเพราะว่าเมื่อมันถูก ตีพิมพ์อยู่ในสื่อของฝรั่งเศสเนี่ยมันก็เท่ากับว่ามีการจดจำถึงความเจ็บปวดของชาวกัมพูเชียกรอมต่อสถานะที่ฝรั่งเศสดำรงอยู่ และเป็นเหมือนสิ่งที่ฝรั่งเศสยัดเยียดความผิดพลาดครั้งนั้นให้แก่ชุมชนเขมรซึ่งเป็น ชนกลุ่มน้อยในเวียดนามทุกวันนี้กว่า6ล้านคน จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าบิดาของอีวางเหยียนบินเนี่ยจะเกิดในเขตกัมพูเชียกรอมก็ตามนะคะแต่ ไม่ใช่ชาวเขมรหรือเป็นชนกลุ่มน้อยกัมพูเชียกรอมกัมพูชาใต้นะคะ เวลาที่เราจะดูคนกลุ่มนี้ว่าเป็น ชนฝ่ายไหนระหว่างอันนำกับกัมพูเชียกรอมเนี่ยก็ให้ดูที่นามสกุล อีวางเหงียนบินไม่ได้มีเชื้อสายทางกัมพูเชียกรอมก็จริงและนั่นคือเหตุผลว่า ทำไมชาวกัมพูเชียกรอมถึง ออกมา ต่อว่าต่อขานรัฐบาลฝรั่งเศสรัฐบาลของตัวเองเพราะว่าตัวเองได้กลายเป็นชาวฝรั่งเศสไปแล้วเพียงแต่ว่ามีเชื้อสายกัมพูเชียกรอมเช่นกันก็ต่อว่าต่อขานในประเด็นนี้ซึ่งนี่เป็นเหตุผลว่าที่ฉันกำลังจะอธิบายว่าทันที ที่อีวาเหงียนบินเข้ารับตำแหน่งในราวกลางปีคือกว่าที่เธอจะเดินทางมาที่พนมเปญได้เนี่ยก็ผ่านไปเกือบจะปลายปีแล้วเธอได้รับตำแหน่งกลางปีคศ2017นะคะแต่กว่าที่เธอจะเข้ามาประจำตำแหน่งจริงๆก็เป็นปลายปีนั้นแล้วหลังจากนั้นเธอก็เริ่มเดินสายเข้าเยี่ยมพบปะกับอดีตผู้นำฝ่ายค้านซึ่งเป็นเหมือนตัวแทนกัมพูเชียกรอมคนสุดท้ายในกัมพูชากลางคือในกัมสุขาซึ่งขณะนั้นถูกจองจำอยู่ที่บ้านพัก มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะสำหรับการเป็นนักการทูตในปัจจุบันสารพัดสารเพทั้งการใช้อำนาจอ่อนอำนาจแข็ง การเรียนรู้ทางวัฒนธรรมถ่ายผ่านในกิจกรรมต่างๆทางการทูต โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่เคยเป็นอดีตอาณานิคมของฝรั่งเศสก็ยิ่งแล้วใหญ่ และทราบไหมคะว่าสิ่งที่ทำให้คนกัมพูเชียกรอมฉุนเฉียวอย่างมากคือก่อนหน้าที่เธอ จะเดินทางมาที่ เวียดนามมารับตำแหน่ง ติดตามสามีก่อนในช่วง1 ปีแรกนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ อีวางเหงียนบินเนี่ยมีทักษะในการเขียนในอะไรต่างๆดีมากนะคะเธอมีครบเครื่องจริงๆและนั่นทำไมเธอถึงได้รับตำแหน่งอยู่ในครม.ของเอมมานูเอลมาครองนะคะ เธอตอนนั้นเนี่ยยังเหมือนกับเป็นเด็กสาวและเดินทางกลับมาที่ เวียดนามแล้วเธอก็ได้ไปที่เมืองดานังไปเดินอยู่ตามภูเขาคือในดานังจะมีธรรมชาติที่งดงามมากและเป็นเขตที่มีพฤกษศาสตร์หลากหลายมากแล้วก็มีต้นไม้บางประเภทที่เป็นลักษณะของ เป็นไม้ดอกในแบบเดียวกับฝรั่งเศส อีวางเหงียนบินก็ได้เก็บไม้ดอกตัวนั้นนะคะซึ่งมีความเชื่อว่าถ้ามีเพียง3กลีบดอกไม้แบบนั้นเนี่ยจริงๆมันจะมีโดยทั่วไปเป็น4กลีบนะคะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยมันออกดอกมา3กลีบเนี่ย เธอได้มีความเชื่อหรือคนทั่วไปซึ่งเป็นการบอกเล่ากันมาว่าจะทำให้เธอได้กลับมาสู่แผ่นดินเนี่ยคือในการเขียนเรื่องราวที่ร้อยเรียงอย่างนั้นมันน่าซาบซึ้งใจมากใช่ไหมคะสำหรับชาวเวียดนาม แต่ใครจะคิดว่ามันจะถูกนำไปขยายและกลายเป็นมุมมองของความแปลกแยกในสังคมกัมพูเชียกรอม ทีนี้พออีวางเหงียนบินได้เข้ามารับตำแหน่งแล้วก็มีการ ทำกิจกรรมแบบที่เธอเองประสบความสำเร็จในเวียดนามนะคะ จริงๆแล้วอีวางเหงียนบินก็มีอะไรหลายอย่างที่เราเห็นใน Instagram ของเธอว่ามันล้ำนะคะแล้วมันอาจจะตอบโจทย์ที่เวียดนามนะคะแต่ดูเหมือนตลอด3ปีในกิจกรรมไม่ต่างกันคือแต่กลับพบว่าเงียบมากในกัมพูชา อาจจะเป็นเพราะว่าความกระตือรือร้นของอีวางเหงียนบินที่จะเข้าไป พบกับนายกึมสุขาอดีตผู้นำพรรคฝ่ายค้านที่ถูกจองจำอยู่ที่บ้านพักอย่างบ่อยครั้งและนั่นอาจจะเป็นสาเหตุให้ผู้นำกัมพูชานายกรัฐมนตรีสมเด็จฮุนเซนขณะนั้น ปฏิเสธที่จะให้ความสำคัญต่อนักการทูตตะวันตก ทุกคนที่โปรพรรคฝ่ายค้านอีวาเหงียนบินก็เลยเหมือนกับดับแสงในทันทีที่เธอเข้ามาประจำที่เขมรและอาจจะมาจากจังหวะที่ผิดเวลาเนื่องจากว่ากัมพูชาตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดความเฟื่องฟูในแวดวงวงการบันเทิง เหมือนเช่นเวลานี้ที่เราจะเห็นว่า กัมพูชาได้ส่งเสริมทางวัฒนธรรมและบันเทิงอย่างหนักจริงๆแล้วมีภาพหลายภาพมากที่จะเห็นได้ว่า อีวาเหงียนบินนั้นล้ำคือได้โปรโมทกิจกรรมต่างๆในเมืองเสียมเรียบด้านการท่องเที่ยวกิจกรรมด้านวัฒนธรรมป๊อป วัฒนธรรมทางด้านศิลปกรรมและทางด้านแฟชั่นให้กับกัมพูชา ทว่าทราบไหมว่าตอนนั้นเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ในกัมพูชายังไม่เฟื่องฟูเช่นปัจจุบัน ตอนนี้รัฐบาลใหม่ของกัมพูชาคือสมเด็จฮุนมาแน่เนี่ยกำลังจะโปรโมทด้านวัฒนธรรมของตนอย่างสุดขีด แต่อีวาเหงียนบินก็บินไปรับตำแหน่งเป็นประธานสถาบันฝรั่งเศสด้านการดำเนินการทางวัฒนธรรมฝรั่งเศสในต่างประเทศ ที่ฝรั่งเศสเสียแล้วกระนั้นเธอก็มีส่วนผลักดันกิจกรรมที่เธอริเริ่มไว้ก่อนคือด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่า ทีนี้เรื่องที่เราจะคุยกันฟังดูมันเหมือนจะกระจายไปมากนะคะแต่ว่ามันจะมีเรื่องหลักๆอยู่3เรื่องก็คือประเด็นของวิถีทางการทูตสมัยใหม่ของอีวางเหยียนบิน ที่ดิฉันมองเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันได้เกิดแรงบันดาลใจ เพียงแค่ Instagram ของ eva_bin เนี่ยมัน กลับทำให้เราเกิดมุมมองเข้าไปสู่การทำงานในแบบเชิงการทูตของชาวตะวันตกณขณะนี้แล้วเราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิถีซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่พูดกันมากมายเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การสร้างผลิตภัณฑ์แล้วก็ไปประกาศว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์นี่คืออำนาจอ่อนของเรานะคะแต่มันอยู่ทุกองคาพยพซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าทำไมนักการทูตตะวันตกทุกวันนี้นะต่างหันมาเล่นวิถีวัฒนธรรมอ่อนกันหมดแล้ว ไม่ต้องอะไรมากอย่างเอ็มมานูเอลมาครองนะคะคราวที่แล้วที่มาประชุมในกรุงเทพเนี่ยเขาก็ได้แวะไปดู มวยไทยใช่ไหมคะที่เวทีลุมพินี แล้วก็ตอนที่บินไปประชุมอีกที่หนึ่ง ก็ไปยืนชิลอยู่ริมถนนแล้วก็โบกไม้โบกมือให้ประธานาธิบดีแคนาดาเสมือนว่าบังเอิญมาเจอกัน และเป็นโมเมนต์ที่มันถูก จับภาพแล้วก็ recap กันไปทั่วโลกแบบนั้นนี่คือวิถีของผู้นำใหม่ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งเป็นวิถีแบบเนียนๆ แบบนั้นเลยแล้ว คนหนึ่งของไทยที่ทำได้ในระดับใกล้เคียงกันแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นผู้นำก็ตาม คือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ พิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เห็นว่า เขาสามารถสร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้ด้วยตัวเองในแบบใน นักการเมืองที่อาศัยแบบวิถีทางการทูตอีกด้วย คือไม่จำเป็นต้องไปถือสากตำปาปายาปอกปอกแบบที่ท่านเอกอัครราชทูตโรเบิร์ตโกเดตแห่งสหรัฐท่านทำนะคะ แล้วก็เผยแพร่อยู่ใน Twitter หรือ X คือต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าถ้าเป็นอีวาเหงียนบินเนี่ย โอ้โห เธอสบายเลย คือขณะที่เธอเป็นเอกอัครราชทูตที่กรุงพนมเปญและเธอบินมาที่กรุงเทพและเธอแค่เดิน ตรงฉากหนึ่งที่มันเป็นฉาก backdrop ของหนังสือจำนวนมากมาย นะคะ แล้วก็มันเป็นใจกลางเมืองเป็น ด้านย่าน downtown แล้วก็มันแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความเป็นแบงคอก แค่ฉากนั้นฉากเดียว แล้วเธอก็โพสต์เรื่องอะไรเกี่ยวกับไทยน้อยมาก คือมีภาพนี้ก็อีกภาพหนึ่งก็คือเป็นภาพที่ขอเชิญ เป็นภาษาไทยที่อยู่ในลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับเป็นป้ายบอก สถานะของ ความเป็นอันดับต้นๆของไทยในแวดวงอิทธิพล ของด้านการท่องเที่ยวเนี่ย มันทำให้เราเห็นเลยว่าเธอมี ความเป็นมันสมองของเชิงวัฒนธรรม แล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ที่สูงมาก ถ้าเธอจะตำปาปายาปอกปอกหรือทำอะไรที่เป็น hard sell แบบที่ทูตสหรัฐทำเนี่ย จริงๆท่านทูตสหรัฐเนี่ยท่านดูเป็นบุคลิกแบบสายเหี่ยวแบบ hard sell แบบ hard power พอท่านมาทำอะไรแบบซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราก็มองแล้วเราก็ โอ้โห ต้องทำกันอย่างนี้เลยขนาดนี้เลยนะ การเป็นนักการทูตสมัยนี้มันไม่ง่าย ใช่ไหม เพราะคุณก็ถูกกล่าวหาจากฝ่ายขวานะว่าคุณเป็นสายเหี่ยว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยอีวาเหงียนบินก็ถูกประเด็นนั้น คือประเด็นการถูกกล่าวหาและแปะป้ายเอาไว้ อันนี้เป็นประเด็นที่สองที่เราจะพูดถึงนะคะว่า สถานะของ นักการทูต ในแถบอุษาคเนย์ทุกวันนี้มันไม่ง่ายนะคะ แล้วโดยเฉพาะการถูกแปะป้ายของ ทูตอีวาเหงียนบินที่จะต้องต่อสู้กับ ทัศนคติหรือมุมมองต่อชาวท้องถิ่น ซึ่งไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในที่สุดมันก็สร้างผลกระทบต่อเธอ โดยเฉพาะการที่นโยบายของพนมเปญของระบอบสมเด็จฮุนเซนมีต่อนักการทูตตะวันตกที่ไม่ได้ยี่หระต่อเธอเลยในการใช้มุมมองหรือใช้กุศโลบายด้านซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลใหม่ของกัมพูชาสมเด็จฮุนมาแนตซึ่งเป็นลูกชายกลับต้องการชูนโยบายเนี่ยตอนที่อีวาเหงียนบินอยู่ที่พนมเปญเนี่ยพวกเขาขาดโอกาสอย่างนั้นอย่างมาก โดยเฉพาะการที่อีวาเหงียนบินกลับไปนั่งเป็นประธานด้านวัฒนธรรมของฝรั่งเศสในต่างประเทศซึ่งเธอก็ได้สร้างอิทธิพล ในเชิงวัฒนธรรมอยู่แล้วโดยลักษณะของการสะสม การผ่านตัวตนของเธอแม้ว่าผู้ติดตาม Instagram ของเธอจะไม่มากแต่มันชี้ให้เห็นเลยว่าเธอเป็นแนวหน้าแถวหน้าของการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมผ่านทางงานด้านการทูตของเธอเป็นอย่างดีคนหนึ่ง ท่านผู้ติดตามโคกทโลกออนไลน์ค่ะท่านทราบไหมคะว่าเมื่อ6ปีที่แล้วตอนที่ดิฉันรับทราบถึงประเด็นนี้คือประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องชนชาติ และความเป็นอัตลักษณ์ในอดีตของทูตอีวาเหงียนบินจนทำให้เธอถูกต่อต้าน โดยชนชาติหนึ่งซึ่งครอบครัวหรือว่าบรรพบุรุษของเธอเคยถือกำเนิดมาในย่านโคกซินจีนนั้น ดิฉันรู้สึกขาดวิ่นและสับสนในจิตใจเช่นกัน เพราะว่าขณะเดียวกันเมื่อเราได้อ่านถึงเหตุผลของชาวกัมพูชีกรอมในฝรั่งเศสต่อข้อโต้แย้งที่ทางการฝรั่งเศสจะส่งอีวาเหงียนบินมาประจำที่กรุงพนมเปญ เราก็ได้เห็นถึงความพรั่งพรูในความเจ็บปวดย้อนไปในประวัติศาสตร์ทั้งมวลของชาวพื้นถิ่นแห่งนี้ มัน อธิบายไม่ถูกถึงความรู้สึกที่มันเสมือนหนึ่งว่าใครกันแน่เธอหรือเขาหรือเราทั้งมวลที่ตกเป็นเหยื่อของชะตากรรมในประวัติศาสตร์บาดแผลแบบนี้ กระนั้นโดยหน้าที่และภารกิจอีวางเหงียนบินเธอก็พยายามจะทำสิ่งที่ดีที่สุดของเธอใน mission 3 ปีที่พนมเปญดังที่แอดโคกทโลกเล่ามา และกลับมาสู่ประเด็นสุดท้ายก่อนจะจากลา คือประเด็นในความสร้างอัตลักษณ์ตัวตนในแวดวงการทูตสมัยใหม่ผ่านสายตาและมุมมองเข้าไปต่ออีวางเหงียนบิน ผ่านมุมมองความสนใจต่อ แวดวงศิลปะป๊อปอาร์ต ซึ่งมันเป็นเสมือนหนึ่งเดียวกับวัฒนธรรมอ่อน ที่เราพูดถึงกันขณะนี้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมโคกทโลกออนไลน์จึงนำเรื่องราวของอีวางเหงียนบินมากล่าวลาในท้ายปีก่อนจะเปิดศักราชใหม่ มันคือวิถีแห่งความเนียนมานโอฬารริกวาทกรรมที่ดิฉัน ตั้งขึ้นมาให้กับตัวเองในยามที่สืบค้นเข้าไปในอารมณ์ความคิดส่วนตัวต่อมุมมองอันมีต่อสังคมชาวกัมพูชาใต้กัมพูชากลางและเวียดนามซึ่งมักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสมอมันเป็นการคลัชกันระหว่างอดีตกับปัจจุบันระหว่างชนชาติต่อชนชาติระหว่างการเมืองต่อการเมืองและนี่คือมุมมองเชิงปัจเจกที่แอดมีต่อบุคคลสาธารณะอันเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือการทูตกัมพูชาแอดอาจจะรู้สึกว่าเล่าไปเรื่อยเปื่อยนะคะและแอดจะต้องวาบ ไปทำอย่างอื่นแล้วตอนนี้เราก็เลยจะขอจบเรื่องอีวาเหงียนบิน แต่เพียงเท่านี้ เช่นกันแอดคิดว่าแอดยังมีผลิตกรรมของ บรรดาตัวบุคคลในเชิง pop culture ในเชิง soft power ที่แอดจะนำมาบอกเล่ากึ่งข่าวยาวบ้างสั้นบ้างแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในโคกทโลกออนไลน์ฉบับหน้า เพื่อนๆคะขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและมีความสุขใน ช่วงปีใหม่ ต่อสู้ต่อไปในปี 2567 ร่วมกัน กดไลค์กดแชร์ถ้าท่านชอบและติดตามเราต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ